อ่ะสวัสดีนะฮะผู้เล่น ทุกท่านนะฮะวันนี้ผมก็จะมา อธิบายนะฮะเรื่องวิธีการ ทำของนะฮะว่าจะต้องทำยังไงฮะจี ผมจะต้องทำไมผมเสริมพลังไม่ได้นะครับ ประเด็นเลยขั้นแรกคือเซิร์ฟนี้ เสริมพลังนะ จะอ่าถ้าเป็นของไม่เขียวจะไม่สามารถเสริมพลังได้ครับ ต้องเป็นของที่ทำเขียวด้วยหินอวยพรนี่นะฮะ หินอวยพรสามารถหาได้จากนี่เลย ร้านค้านะฮะก็ละห้าร้อย cash หรือห้าร้อย point นะฮะซื้อได้ทั้ง point ทั้ง cash นะไอเทมทุกชิ้นซื้อได้ทั้ง point และ cash point หาได้จากการออนไลน์ point ชั่วโมงละหกสิบ point หรือว่าฟาร์มเอาก็ได้นะครับ point นะ แล้วก็หินอวยพรก็หาได้จากกิจกรรมปลาหิมะนะฮะ พอทำเขียวเสร็จแล้วนี่อ่าเมื่อกี้ผมเสริมวันนี้ใช่ไหม ทำเขียวเสร็จแล้ว ก็จะต้องใช้ไม้สูงนะฮะ ใช้เป็นของสูงไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นของสูงจะได้หมดเลยครับ นี่ตามนี้เลยนะฮะคุณอยากได้อะไร เช่นคุณอยากได้ โจมตีธาตุดินคุณก็ใส่หยกสีเหลืองคุณภาพสูงไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาวุธชุดประดับนะฮะคุณสามารถทำได้ทุกอย่างเลย ในนี้ ทำได้เหมือนกันหมดทุกอย่างจะออฟโจมตีหมดทั้งสิบชิ้นเลยก็ได้หรือว่าจะออฟโจมตีธาตุหมดทั้งสิบชิ้นเลยก็ได้นะครับ แล้วสำหรับการ ถามว่า ถามว่าเสริมพลังแล้วจะสามารถ หลอมได้ไหมอ่าปกติเสริมพลังแล้ว อันนี้หลอมได้นะอันนี้ยังไม่ได้เสริมทำเขียวอย่างเดียวนะครับ ก็เสริมพลัง เรามาเสริมพลัง อ่าเสริมพลังสำเร็จแล้ว เอามาหลอม จะไม่สามารถหลอมได้นะฮะอันนี้คือต้องระวังเลย แล้วถ้าอยากจะหลอมได้สมมุติว่าเราที่เราทำบวกห้าไปละ แต่เราเรายังเราเรายังไม่มีวัตถุดิบที่จะเอามาหลอมบวกหกก็ออฟไปก่อนก็ได้นะฮะหาถ้ามีหินออฟเยอะออฟไปก่อนเลยก็ได้แล้วค่อยมาซื้อคัมภีร์ มันจะมีคัมภีร์รีเสริมพลังอยู่เดี๋ยว นี่ฮะคัมภีร์ reset การเสริมพลังนะฮะจะทำให้ ค่าเสริมพลังที่เราเสริมพลังไปแล้วหายนะฮะและก็จะสามารถหลอมได้เป็นปกตินะครับ ก็คือสำหรับใครที่ บวกบวกบวกเยอะแล้วแต่ยังหาวัตถุดิบที่จะบวกขั้นต่อไปไม่ได้หลอมขั้นต่อไปไม่ได้ก็เสริมพลังใช้ไปพลางๆก่อน แล้วค่อยมาใช้คัมภีร์รีเสริมเพื่อที่จะทำให้มันหลอมได้นะฮะ และ การ อีกอย่างหนึ่ง ไอเทมบวกแล้วไอเทมบวกแล้วสามารถทำเขียวได้ไหมหรือว่า ทำให้มันเป็นอวยพรได้ไหมได้ครับเซิร์ฟนี้ไม่ว่าจะบวกแล้วก็ทำได้หรือว่าจะเสริมพลังแล้วอ่ะอย่างนี้มันเสริมพลังแล้วใช่ไหมก็สามารถทำได้เช่นกันฮะเสริมพลังไม่หาย หลายๆคนบอกเฮ้ยจีก็มันเสริมพลังหายไม่หายครับคุณอ่า ตอนนี้มันเหมือนหายเราก็ใส่แล้วเราก็ถอดมาดูอีกทีมันก็ไม่หายนะฮะ เสริมพลังแล้วหรือว่าบวกแล้วสามารถทำเขียวได้ต่อนะฮะยกเว้นบวกสิบนะฮะไอเทมบวกสิบจะไม่สามารถใช้ได้นะฮะใช้งานหินอวยพรไม่ได้ ไอเทมบวกสิบนะฮะเฉพาะบวกสิบเท่านั้นที่ไม่สามารถใช้ได้เข้าใจตรงกันนะครับ มีอะไรอีกอ่า ไม่มีแล้วนะฮะไม่มีแล้วไม่น่าจะมีละก็น่าจะเคลียร์ข้อสงสัยของหลายๆคนในคลิปนี้คลิปเดียวเลยแล้วกันเนาะ ก็ถ้ามีข้อสงสัยอันไหนอีกก็ทักมาถามที่แชทเพจหรือว่าคอมเมนต์ ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวจะมาตอบให้แน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ